ตอนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ที่ drive D หรือ drive อะไรก็หรือว่าโฟลเดอร์อะไรก็ตามที่มันแบบว่ามีไฟล์ซ่อนอยู่แล้วคุณหาไม่เจอนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไปที่ view ตรงนี้นะคะ view แล้วก็ show ตรงนี้นะคะ ติ๊กถูกตรง hidden item แต่ถ้าคุณลองเอ่อไฮไลท์ทั้งหมด คลิกขวา property ดูแล้ว มันก็ยังไม่เท่ากับไซส์ที่คุณดู property ตรงนี้ประมาณว่ามันยังมีไฟล์ที่ซ่อนอยู่นอกเหนือจากที่เห็นตรงนี้อีก คุณจะทำอย่างไรนะคะ คุณจะทำอย่างไร ก็อย่างแรกเลยนะคะที่จะให้คุณทำมันจะมีไฟล์ที่มันซ่อนในชั้นที่ลึกกว่านั้นอีก มันจะเป็น System ไฟล์ที่เขาไม่ได้อยากให้เราลบนะคะ ก็ให้เราเอ่อดูดูด้านล่างนะคะ ตรง Windows ที่มันมีช่องให้ search นะคะ ให้ search คำว่า R E G E อันนี้ค่ะ Registry Editor นะคะ ตรงนี้คีย์คำนี้ลงไปเลยนะคะ Registry Editor นะคะ หรือว่า R E G E D I T dot M S C นะคะ คลิกอันนี้เพื่อเปิดมันขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูที่ H ไอเนี้ยค่ะ H key current user นะคะ แล้วก็ไปที่ซอฟต์แวร์นะคะ เปิดตรงซอฟต์แวร์นะคะ คลิกตรงนี้ซอฟต์แวร์เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Microsoft นะคะ Microsoft อยู่ตรงนี้ อ่า คลิกตรงลูกศรตรงนี้ลงมาอีก หลังจาก Microsoft ปุ๊บนะคะ ไปที่ Windows นะคะ มันจะเรียงอักษรอยู่ ก็คลิกตรงลูกศรเล็กๆ ตรงนี้ตรงคำว่า Windows นะคะ แล้วก็หลังจากที่ไป Windows ปุ๊บ ก็ไปที่ current version นะคะ คลิกตรงนี้อีกนะลูกศรลึกลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไปที่ Explorer นะคะ ก็คลิกลงไปอีกนะคะ แล้วก็สุดท้าย Advanced นะคะ Advanced อ่ะ คลิกคำว่า Advanced ปุ๊บ มันจะมีตรงนี้นะคะ Show Super Hidden นะคะ มันจะไม่ใช่ Hidden File ธรรมดา มันเป็น Super Hidden นะคะ ก็ถ้าถ้าต้องการให้มันโชว์ Super Hidden นะคะ ตรงนี้ก็จะเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าไม่ต้องการให้มันโชว์จะเท่ากับศูนย์นะคะ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนก็คลิกขวานะคะ แล้วก็คลิก modify นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงเนี้ยศูนย์กับหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือต้องการให้มันโชว์นะคะ ถ้าศูนย์ก็ไม่ต้องโชว์ พอพอให้มันโชว์ปุ๊บ คุณก็จะสามารถเห็นของที่อยู่ใน drive ของคุณ แล้วคุณก็คลิกขวาดู property แต่ละอันเอาว่าอันไหนกันแน่ที่ทำให้ drive ของคุณมันมีอะไรที่แบบเต็มแล้วก็ใหญ่มาก มีส่วนเกินมาตั้งหลายกิกแน่ แล้วคุณจะได้จัดการให้ถูกอัน แล้วก็อันที่จะบอกน่าจะเป็น page sys นะคะ เดี๋ยวจะทำอีกอันนึงว่าวิธีการลบ page sys คืออะไรนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe ช่องของครูพราวด้วยจ้า